ทุกคนวันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราหมูสับกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ ใส่น้ำมันให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะมีพริกหอม เอาพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็หมูบดนะคะ แล้วก็ถั่ว แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็กะเพรานะคะ แล้วเครื่องปรุงเราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีซอสหอยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซอส แล้วก็น้ำตาล ผงนัว แล้วก็น้ำปลานะคะ ปรุงรสตามที่ทุกคนคิดว่าจะพอดีกับหมูนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงไปก่อนนะคะ ใส่พริกกระเทียมไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบว่าสุก กรอบหอมค่ะ ก็ลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่หมูไปนะคะ เดี๋ยวจะใส่หมูเข้าไปนะคะ ก็ทำหมูให้สุกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงไปแล้วก็น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ติดกระทะนะคะ อุ้ย น้ำล้น ขอเช็ดน้ำก่อนนะ <laughs> แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เครื่องปรุงไป ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันจะติดกระทะนะคะ เราก็เลยแบบใส่น้ำก่อนดีกว่า พริกเราใช้วิธีการหั่นนะคะ เพราะว่าเราชอบกินตัวเนื้อพริกด้วยนะคะ ทีนี้ก็รอให้หมูสุกค่ะ รอให้หมูสุกนะคะ แล้วเราค่อยใส่เครื่องปรุงที่เป็นเครื่องเคียงนะคะ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ทุกคนเพื่อให้กะเพราเรามีสีสันนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดให้แห้งเลยค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ทุกคน พอน้ำมันเริ่มแห้งแล้วทุกคนก็ใส่ไอ้นี่ไปได้เลยค่ะ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วทุกคนก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้พอสุกนะคะ แล้วทุกคนก็เอากะเพรามาใส่ได้ ให้ถั่วเปลี่ยนสีเป็นสีอ่อนๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบนิ่มก็คือเอาไว้นานกว่านี้หน่อยนะคะ แต่ถ้าใครชอบกินแบบกรอบๆก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะใส่กะเพราลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก็เป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน เราก็จะได้กะเพราหมูสับ รสชาติแซ่บๆนัวๆเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมากเลยทุกคน เราจะชอบใส่ผักเยอะๆนะคะกะเพราเรา เพราะเราชอบทานผัก ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่น้อยๆได้ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะทุกคน ตักใส่จานค่ะ แล้วก็เอาข้าวสวยร้อนๆมาได้เลยจ้ะ กะเพราหมูสับ by ก้อยการนะคะ ถ้าใครอยากใส่ไข่ดาวก็ทอดไข่ดาวโปะไปเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ